<laughs> นั่นล่ะ
มันจะไปให้หน้ายังไงนี่
เชือกใจไปบัดนี้ฮะ เอ้ย ย่าเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดดีละเงิดหลายเว้ยให้เพิ่นเฮ็ดแล้วจังแล้วฮะนั่นน่ะกลับไปกลับมา
กลับไปกลับมาไป
อ๋อจะแสบตาเด้อมัน
อยากดูดิเหมือนจะสับสนเลย
มันจะแสบตาเด้อ
แสบตานะ เดี๋ยวล้างมือด้วยนะ
พี่ตากินหมดยัง
หมดแล้วค่ะ
อืม
แตงกระเด็น บ้า
มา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  อืม ถ้าพี่น้องเอาใจน้อง อุ้ยระวังก๊กแตก ตามดีๆก๊กจะแตกลูก
เดี๋ยวครกแตกด้วย
อืม
สับสน
ให้ได้เล่นน้องจันแหละถือขี้ของเพิ่น
โอ้หนูสับสนหรือเปล่า
อืมอืมอืม
หนูคิดว่าเช็ดได้เมื่อกี้
อืม กลับไป
ดูดิ ดูดิ
หนูจะไปจับอีกนะมันจะแสบตา
หนูคิดว่าผ้ามาเช็ด
อืม
แสบตานะมือเนี้ยเมื่อกี้หนูจับอะ
เดี๋ยวอาบน้ำเลยทีเดียว อืมครับครับเอามาตามตามตามเอาตามลูกตามเอาตามให้เสร็จจ้ะ
นี่มาแล้ว
เอาหนูเอาไก่ไหม
ไก่อะ
ไก่ไหมลูกกินได้นะไก่ทอด
ไก่
ไก่ทอดกินได้ น้องโคงเอาไก่ไหมลูกเดี๋ยวย่าทำให้
ไก่ไม่ได้หอมนี่ มามากัน
นี่นี่นี่หนูเอาอันนี้เนี่ยอ่ะ เออ
ดูดิ
<laughs> มาย่าแกะให้ เก่งมากลูกเก่งมากตำแตงให้ย่ากินน่ะ ของตำแตงให้ย่ากินอร่อยมากเลย อร่อยมากเลยครับ อร่อยมากเลยครับ ตำแตงกับข้าวเหนียวครับอร่อยมากเลย อย่าเอาไปตามลูก มันตามไม่ได้ ตามไม่ได้ลูก นี่อ่ะ
ถ้าหนูตำแรงแตงก็จะเล็กกระเด็นออกมานะ
น้องเล่น จะได้ไม่ดื้องอแง เอาตักใส่ถ้วยมาตักใส่ถ้วยเอา ตักใส่ถ้วย
ตัก
ตักใส่ ตักมาลูก โอ้ มันติดเสียบด้วยลูก กินดีๆกินดีๆ จับบ่
เออ
ได้
หอ
เอ้ยเฮ้ยอย่าเฮ็ดมันสิแสบเด้อ
ไปแล้วหนีแล้ว
ถือเชี่ยงไปถือเชี่ยงไปกันได้ตามเอาเองมันกันได้เล่นโคกนั่นน่ะ ถือเชี่ยงบางหลากลับไปให้ย่าถามจะต่อ
เออ
มันเป็นทางไหนล่ะลูก มันเป็นทางไหนกว่ากันบ่ได้เล่นฮะ
อะไร แอี